สวัสดีจ้า
สวัสดีอีกหนึ่งรอบ
สวัสดีคร
คร
ครับผม
ับ
ับสวัสดีอีกหนึ่งรอบ
ดีครับ
ใช่แล้วหลังจากที่พวกเราพัก
แล้ว
ไปเกาหัวไปคันอะไรกันมา
คันอะไรคันอะไรก่อน
อะไรอะไรใครคานใคร
อะไรพูด
คันหัวคัน
คาน
ดี
หัว
อ๋อคันหัว
อ๋อ
อื
คืออะไรเหรอหวีดจนคันหัวงี้เหรอ
ม
โอ้โหเมื่อกี้ไม่ใช่คันหัวคันคอ
ๆเหงื่อออกหัวเลย
ตัว ทุกอย่าง
เขิน
บ้าไปแล้วน่ารักอะไรขนาดนี้ เป็น
เราก็
อืม
ไงบ้าง
เห็น ทีมงานเราถึงหัวไปหลายคนแล้ว
ใช่ เป็นไงบ้างทุกคน
เป็นอะไร ต้องถามเขาต้องถามคนถึงหัวว่าเป็นอะไรก่อน
ความเค
เออ
เออตายเป็นยังไงเคมีเคใจเป็นยังไง
เออ
คือ
ใช
คือเป็นอะไรเอ่ยทำไมไม่พูดว่าพี่ชายแท้แท้พี่ชายเราเอง
่
เนี่ยเป็นอะไร
พี่กูไงอะไรเงี้ย
เออทำไมไม่พูดอ่ะ
เออ
หรือไม่ก็บอกว่าไม่ใช่แฟนเว้ยพี่กูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่ทุกคนไม่มีใครรู้นะ ขนาดเพื่อนยังไม่รู้เลยอ่ะเห็นปะ
ไม่รู้
ใช่
ไม่รู้
ใช่
แปลกทำไมถึงไม่มีใครรู้
ไม่คือเรางงนิดนึงคือเรางงนิดนึงตรงที่ว่าเห็นรุ่นพี่พูดไหมว่าพอมีคนถามว่าแบบเขาคือใครเหรอ แล้วเขาก็พูดชื่อนามสกุลแล้วก็บอกว่าตำแหน่งเคยเป็นอะไรนู่นนี่นั่นถูกไหม
ใช่
เราอยากรู้ว่าเขาคนละนามสกุลเหรอ ทำไมเขาถึงแบบไม่มีใครแบบดูหรือว่าสงสัยเลยว่า เอ๊ะ พี่ขั้วฟ้านี่แบบ กับดาวเหนือเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
คือชื่อก็ขั้วฟ้าและดาวเหนือมันก็
เออ ถ้า ไม่แต่ถ้าเป็นประสบการณ์ตรงที่ประสบมาตอนปีหนึ่งที่แบบได้รู้จักเพื่อนๆ
อืมอืม
ที่เขามีพี่ชายเป็นดาราดังนะตอนเนี้ย
อืม
ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นน้องชายนะ จนกระทั่งเขาบอกเองเว้ย
อ่ะจริงเหรอ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าหน้าเขาจะคล้ายกันแต่ฉันก็แบบฉันคงไม่มีเพื่อนมีพี่ชายดังขนาดนั้นหรอกมั้งอะไรเงี้ย
อ๋อเป็น feel อย่างนี้เหรอ
ก็
โอเคโอเคเก็ต
อาจจะ ใช่ด้วยตัว ดาวเหนือก็ไปเรียนอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เคยเห็นหรืออะไรเงี้ย
อืม โอเคโอเค
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
ซึ่งเหมือนกับเมฆมุกเลยจ้ะ
<laughs>
เออ
เออ
ไม่เราจะบอกว่ามัน
เออไม่
relate กับชีวิตจริงไงเออ
ตอนแรกไม่รู้จ้า ตอนแรกไม่รู้เลยจ้าแล้วก็เออว่ะ
เออใช่
<laughs>
จริงแต่ว่า
มี
เรื่องนี้ถ้าพูดกันว่าเออกูชอบมึงนะจบเลยนะ ทุกอย่างจบ
จบ
เออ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 
จริง
ค้างอยู่คำเดียวเนี่ยี
มันยังม conflict อยู่ไง ต่างคนต่างมี conflict อยู่ในใจเล็ก
คือ เหมือนต่างคนน่ะต่างที่ จะเข้าใจว่ามีแฟน
คิดไปเอง
ๆอืมอืมเ
ถูกไหม
ใช่
รื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
ใดๆแม่เชียร์เต็มที่ดันสุดลิ่มที่ประตูชอบแม่มาก
อืม
ฉัน
โอ้
จริง
เลิฟสุด
กำลังเพราะฉะนั้นอ่ะมีแอบมีความรู้สึกว่าแม่กับจอร์เจียเนี่ยจอร์เจียน่าจะไม่ค่อยไม่รู้ว่าดูแปลกๆอ่ะดูแบบว่าไม่ได้ยินดียินร้ายกับของขวัญนะ
แม่ชม
เนาะ
จอร์เจียอาจจะเป็นแค่เพื่อนแล้วมันแค่เป็นแค่เพื่อนไม่ใช่แฟนอยู่แล้วก็ได้แต่ไหนแต่ไรใครจะรู้
ใช่แต่อาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเป็นญาติเหมือนเป็นคู่ธุรกิจกันอ่ะ
นี่ก็สุดอ่ะ
อืมอะไรอย่างนี้มากกว่าที่เรา
ขนาดขั้วฟ้ากับดาวเหนือเป็นพี่น้องกันอ่ะยังไม่มีใครรู้ใช่ปะบางทีจอร์เจียกับ
อืม
เขาอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้แต่แบบลูกพี่ลูกน้องกันก็ได้
แต่ที่เราแคะไปรอบที่แล้วไงเราก็เดาไว้แบบนี้แหละว่ามันไม่มีอะไรที่ชัดเจนเราก็บอกเฉยๆว่าเออเขาอาจจะเป็นแบบว่าเออญาติกันหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะเป็นแบบว่าคนทำธุรกิจร่วมกันมาก็แค่นั้น
ใช่
แต่ดูแม่นี่ love love น้องดาวเหนือมากดูแบบดูเปิดรับดูเข้าอกเข้าใจดู
อืม
cheer up ดูทุกอย่างเลยดูเป็นทุกอย่างเลย
ใช่
แม่โคตรรู้
เหมือนแม่รู้จัก
ลูก
งานเลย
ดาว
มาชงไว้เยอะ
ใช่ลูกมาชงมาเยอะรู้จักดาวเหนืออยู่แล้วอะไรเงี้ยพอลูกแบบมาขายไปเยอะเนี่ยคนแบบแฟนเดี๋ยวเป็นแฟนผมแน่ๆครับอะไร
เออ ไม่ประโยคที่อยู่ในรถเนาะที่แม่พูดว่า ดาวเหนือไม่เห็นจะคุยยากไม่เห็นจะดื้ออะไรประมาณอย่างเงี้ยคือแบบ
เออก็ใช่ไง
มันเป็นประโยคที่ไม่ได้มีในบทสนทนาของเขาสองคนไงแล้วแบบอยู่เฉยๆแม่พูดคำนี้ขึ้นมาเราก็เลยเอ๊ะไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถูก แหมก็ลูกขายไว้เต็มที่แล้วไง เพราะฉะนั้นแม่มีหน้าที่แค่ตบปั๊วเข้าเลยจบ
ใช่ไหม แล้วแม่ก็ขายเก่งนะแม่ขายลูก top sales เบอร์หนึ่ง
แต่ดาวน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้ว
เนาะน้องแสดงได้น่ารักมาก
อืม
เออคื
ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
อเราอ่ะ
น้องดังน่ารัก
เราขอพูดนิดนึงคือเราไปฟังสัมของคุณนิวมาแล้ว
อืม
คุณนิวก็พูดถึงน้องอ่ะเขาบอกว่าเขาก็มีคนถามเนาะว่าแบบว่าเฮ้ยพอกำกับไปอ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างในตั้งแต่ EP 1 2อะไรที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะก็คือเขาเล่าว่าจริงๆแล้วคู่นี้อ่ะนะ character ในชีวิตจริงเขาสลับกันนะ คือหมายความว่าตัวน้องดังอ่ะจะเป็นคนที่ขรึมขรึมเงียบๆ
อ๋อเหรอ
character น่ะไปเหมือนตัวคาบคลื่น
อืมอืมอืม
อ่า
แต่จุงอ่ะตัวจริงอ่ะเป็นคนพูดเก่งคุยเก่งเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน
ๆอืม
อืม
สลับกันไงแล้วเขาก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวปรับ character พอสมควรเลยแต่พอมาเล่นคู่กันปุ๊บอ่ะคุณนิวบอกว่าเคมีเขาดีแล้วแบบมันโดยเฉพาะตัวน้องดังอ่ะเวลาที่เล่นอ่ะแล้วมันออกมาความธรรมชาติอ่ะมันน่ารักมากจนเขาบอกว่าเขาหลงรักซีนป้อนไอติมไปเลยอ่ะแล้วเขาก็พูดกับตัวเองในมอนิเตอร์ว่า
อืม
ทำไมน้องดังน่ารักจังวะเขาพูดแบบเนี้ยเออซึ่งเราก็เห็นด้วยเนาะทุกคนเห็นด้วยปะ
น่ารักมาก
จริงจริงจริง
เออน้องน่ารักน้องน่ารักจริงแล้วเคมีเขาได้จริงๆมีความน่ารักหรือเราก็รู้สึกตามอะไรอย่างเงี้ย
โดนตกแล้วเนี่ย
เธอโดนตกทุกคน
ฉันได้ยินเธอพูดคำว่า
เธอโดนตก
ฮึบไว้
ทำไม
ฮึ
ทุกคน
น้องดังน่ารักจังวะหลายรอบมากแชมป์
บไว้
อืม
<laughs> แชมป์พูดหลายรอบมาก
ดังน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักจริงอ่ะ
จริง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 น้องน่ารัก
แล้วใครชอบซีนไหนเป็นพิเศษบ้างใน EP 3ที่ผ่านมาเนี่ย
ชอบซีนภวินจ้ะ
<laughs>
กิน
เดี๋ยว
รู้ว่าเธอจะพูดอะไรเพราะว่าฉันว่าน่าจะชอบซีนเดียวกันตลกอ่ะฉันให้เราพูดก่อน
เพื่อนคือแบบ
เออชอบซีนไหนอ่ะอธิบายมันหน่อย
คือ เราเห็นพวินไม่เคยเล่นบทประมาณเนี้ย
อืม
แล้วพอมาเล่นบทนี้มันแบบอะไรของนางวะ ไอซีที่แบบว่าตื่นเช้ามาแล้วนางมาอยู่ข้างเตียงอ่ะ
กองอยู่กับพื้น
<laughs> น่ารัก
ตลกมาดูกันมันดูเป็นเพื่อนที่แบบ ทะเลนอ่ะแต่ว่าซีนที่ชอบที่สุดนะก็คือเรารู้สึกว่าเราชอบซีนที่ต่างคนก็ต่างชอบคนคนเดียวกันแล้วแบบมาสู้กันแบบสักตั้งอย่างเงี้ย
อืม
คือต้องบอกว่า character น้องน้องพวินน่ะชื่อน้องชื่ออะไรนะไมทีปะใช่
ไม่ที
ไม่ทีไม่ทีไม่ที
ไมที ไมทีมีความมั่นหน้ามั่นโหนกนะมีความมั่นในความหล่อตัวเอง
<laughs>
อันสุด
นึกออกปะหนึ่ง ทุกครั้งที่เขา present ความหล่อตัวเองอ่ะแม้แต่ว่าคนรอบข้างจะไม่เห็นด้วยไม่สนใจนะเว้ย energy ล้นดีเพราะแบบว่าเขามั่นใจไงอย่างที่สองชอบอะไรรู้ป่ะชอบการแสดงออกของน้องอ่ะพอชัดเจนแล้วว่ากูจะจีบมีความขิงเพื่อนด้วยแล้วนำเสนอวิธีการที่แบบว่า
ถูก
<laughs> คือเราบอกเราคิดได้ไงว่าไปนอนแบบเตียงเขาแล้วแบบว่ากูจะโลภหัวโลภหางอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คาดคิดว่าเราได้ยิน dialogue เนี้ยแล้วน้องเล่นมาน่าโคตรน่ารักเลยแล้วมันตลกแล้วมันมีความหมั่นไส้ไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ผ่านนะผ่านโอเคอ่ะเออ
อ่า
ส่วนตัว
แล้วคนอื่นอ่ะ
ชอบฉากที่เซ็นลายเซ็นบนกรอบรูปอะ แล้วเขาตัด รีมายกลับไปที่ตอนที่เซ็นเสื้อ
ที่มือ ที่จับใช่ไหม
ใช่แล้วพอจับแล้วแบบโอ้ดีจังเลยอะเหมือนแบบ
remind ดีเนาะ remind ดี
เออมันทำให้ เราอะเข้าใจได้ว่า จริงๆแล้วอะตัวของคาบคลื่นน่ะน่าจะชอบมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ตั้งแต่นอนนู้นนั่นแหละ
ก็จังหวะ
อ๋อ
แต่
ตกหลุมรักแหละอืม
ใช่ด้วยนิสัยของคาบคลื่นน่ะเขาไม่ชอบพูดอะไรตรงๆเขาไม่ยอมรับเขาจะ
อืม
อืม
ชอบเฉยไฉออกเป็นเรื่องอื่นเนี่ย
อืม
แต่เขามีความเฉลยในคำพูดการตอบคำถามนะอย่างในซีนที่เขาชนแก้วกันอยู่ใช่ไหมแล้ว
อืม
ที่ไต้ฝุ่นปะถามอะว่าแบบว่าตอนอยู่โรงเรียนเป็นยังไง เห็นสายตาตอนเล่าไหมเขาบอกว่า
อืม
อืม ก็ยิ้มไปทั่วอะไรนะแบบแจกยิ้มไป
เออ
อ่
ทั่ว
แจกยิ้มไปทั่ว
า
อืม
แล้วที่แบบว่าไต้ฝุ่นบอกว่าโอ้โหแค่กูฟังกูยังเขินเลยคือการที่จะบรรยายได้แบบเนี้ยมันจะต้องมองเขาฟิลเตอร์ไหนถูกป่ะ
<laughs> ใช่
มันต้อง memory เขาฟิลเตอร์ไหนถึงจะแบบมาเล่าแล้วอมยิ้มไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
ซึ่งการที่คาบขึ้นเล่าอย่างนั้นได้แสดงว่าก็มองเขาไงว่าเขาอะไปยิ้มให้ใครบ้าง
ถูก
แล้ว
ถูก
ไม่ใช่คนแปลกหน้านะจ๊ะ
อืม
เออ
ถูก
ไม่ใช่นะจ๊ะ
เก็บเก็บ detail เขาละเอียดมากอ่ะคือดูตลอด
กำลังจะบอกว่า ใช่
จริง
อืม
กำลังจะบอกว่าไม่ใช่แค่ดาวเหนือนะที่สังเกตครับขึ้นว่าชอบกินนั่นกินนี่มากี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ครับขึ้นก็สังเกตเหมือนกันแสดงว่าก็
ถูก ทุกรายละเอียด
อืม
แต่มีคำถามทุกคน
แล้วมันก็ ว่า
อ่า
อยากรู้ ผู้มีประสบการณ์ทั้งหลาย
ว่า
ว่าสำหรับคนที่ตกหลุมรักกันเนี่ยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนประสบการณ์เรื่องอะไร <laughs> เดี๋ยวเธอต้องขยายความ
ความรักความรัก
อ๋อโอเคความรักโอเคมา
ความรักความรัก
อ่า
ว่ามา
สำหรับคนที่ตกหลุมรักกันเนี่ย
อ่า
การที่ไปอยู่ใกล้ชิดกันเช่น พยุง
พยุง
ตอนขาเจ็บ
อืม
ดูแลไปดูแลไป take care เขา
พยุง
อืม
อ่า
ใกล้ๆพยุงแล้วก็แบบพาขึ้นกระไดนู่นนี่นั่น
อ่า อ่า
อืม
อยู่ใกล้กันแบบเนี้ย ใจไม่เต้นเหรอ
ต้องมี
เต้นสิเต้นสิ
เต้นดิ
ถ้าใจเต้นแรงอ่ะเขาก็ต้องรู้สึกได้สิว่าแบบว่าเฮ้ยมันต้องมี
ไม่นะ
ความรู้สึกอะไรสักอย่างป่ะ
เดียว คือมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็น
ไม่
expression เฉยๆอ่ะมันเป็นการแสดงคือเราจะหน้าเลิ่กลั่กแต่ถามว่าหัวใจไม่ได้เต้นแรงขึ้นไปกว่าเดิมให้เขารู้สึกได้ใจเย็น
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
กำลังคิดกำลังนึกถึงว่าแบบเอ๊ะ
เออ
มันน่าจะแบบว่าเหมือนแบบคนที่เวลาตกหลุมรักมันก็จะใจเต้นแรงถูกป่ะ
ไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นคน
คือมันจะมี feeling ของความเขาเรียกอะไรดีวะมันคือเป็น feeling ของความปลื้มปิ่มในการที่ได้ใกล้ชิดได้ดูแลอะ
น้องเบลว่าไงนะน้องเบล
เออเบลว่าไง
แต่หนูก็จะบอกว่าคือ เหมือนตอนก่อนหน้าที่เขาจะมาส่งกันที่หออ่ะเหมือนมีการปูบทมานิดนึงเนาะว่า เขาอะอยู่ช่วงตัดใจแล้วตัดใจได้แล้วพยายามตัดใจอยู่เหมือนเขากำลัง
อืม
healing ตัวเองว่าอ๋อเขาตัดใจได้เขาตัดใจเพราะฉะนั้นน่ะถึง จะมีใครมา attack หรือคนที่เขาชอบ attack อ่ะเขาก็จะแบบโอเคอย่างที่พี่แอ๊กบอกเลยหน้าเขาจะเลิ่กลั่กเว้ยแต่ใจเขาไม่เต้นแรงเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเขารู้ว่าเขาไม่มีความหวังเขาหมดหวังไปแล้วเหมือนเขาทำไปสุดทางของจุด peak แล้วว่ากูสารภาพรักแล้ว แล้วมันมี
อืม
reaction ตอบกลับเพราะฉะนั้นมันเลยจบแค่นั้นไง
อืม
loop เขาอะ จะไม่ให้ใจเต้นกว่านั้นไม่ได้แล้วมันก็อยู่ในช่วงแบบ ทำใจแล้วทำใจไม่เป็นไรเขา
มันเลยเป็นเหตุผลประกอบเนาะของตัวดาวเหนือนะที่เขาแบบว่าที่บางทีเราเป็นคนดูแล้วก็บอกโอ๊ยทำไมไม่รู้เนี่ยมองขนาดนี้ต้องรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อืม
<laughs>
feel แบบเหมือนเราคนดูอ่ะเราก็จะแบบว่าโอ้น้องดาวลูกจะต้องมาขึ้นกระดานให้เขาอย่างนี้อย่างนี้นะลูกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าจริงๆแล้วคือตัวดาวเหนือแบบที่เบลบอกเลยคือเขาก็ไม่ได้มีความคาดหวังอยู่แล้วกับความสัมพันธ์ตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่ากลายเป็นฝ่ายคาบคลื่นและที่แสดงออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวดาวเหนือเขาก็อยู่ใน
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีความมันมีเส้นที่กั้นอยู่แล้วอ่ะในความรู้สึกว่ามันได้แค่นี้นะเต็มที่แล้วแค่นี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยจะประมาณนี้
แต่ฉากที่ชอบก็คือยังเป็นฉากที่แบบหลังจากที่เมาแล้วอุ้มไปที่เตียงเนาะมันคือแบบมันคือการบอกรักโดยที่แบบไม่มีคำว่ารักอย่างที่แบบเราเห็นในหลายๆเรื่องมันแบบแล้วความมู่จู้ของปากน้องดังอ่ะ อย่างเงี้ยแบบ
โอ้ น่ารัก
ลูก
ไม่ทำไมเขาเมาได้น่าเอ็นดูขนาดนั้นวะคือมันน่ารักไปหมดเลยอ่ะไม่ว่าจะ
น่า
แบบ
พูดจะปรือ
รัก
น่ารัก
ตาอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันน่ารักดี
มันเป็นเสน่ห์เขานะเวลาเขาทำปากมูจูเนี่ย
อืม
เนอะ
แล้วเสียงที่แบบว่ามี
เนาะ
รัก
ความอ้อนนิดๆอ่ะไม่ว่าจะเป็น
จริง
อืม
อ้อนพี่หรือแบบหรือหลายๆซีนที่เขาอ้อนขึ้นโดยไม่รู้ตัวเช่นเงาไงอะไรเงี้ยแต่แบบอะไรฉากพวกอ้ย่างเงี้ยเป็นเสียง
โอ
เออ
อย่างเงี้ยแต่เขาทำแล้วมันน่ารักอ่ะงง
น่ารัก
ใช
มากเลย่ เออจริง
แล้วก็ที่ถามที่บอกว่าอย่าไอเนี่ย อะไรนะกลัวคนอื่นไปเล่าเรื่องการไปสารภาพรัก
ๆอ่า
ตัวเองก็
เออ
อ่
อ่า
คือ
า
อ่า
ประกาศเลยไหมคะ
อืม
ตัวเองเล่าเอง
แล้วเหมือน ที่เหมือนรู้สึกคือเหมือนแบบตัวดาวเหนือเองแล้วก็ตัวน้องดังเองอ่ะมันเขามีความแบบ innocent มากๆอ่ะ เหมือนแบบ ฟิลเตอร์ที่เขาเติบโตขึ้นมาแบบกว่าจะเป็นดาวเหนือคนเนี้ยมันแบบ พี่ก็รักทุกคนรักอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่มีเหมือนแบบเรื่องเครียดหรือเรื่องที่แบบทำให้ผิดหวัง เหมือน เรื่องคาบคลื่นเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขาผิดหวังเขาก็เลยจริงๆ เขาไม่ได้รอคำเขาไม่ได้ถามคำตอบจากคาบคลื่นด้วยซ้ำนะถ้าสังเกตอ่ะ เพราะเหมือนเขาว่าก็กลัวคำตอบเนี่ยเขาก็เลยแบบ สารภาพเสร็จตัดใจแล้วไม่ฟังคำตอบ เพื่อที่จะอยู่ใน
อืม
moment ตรงนั้นอ่ะ มันก็เลยเป็นอาจจะเป็นเหตุผลว่าโอเคทำไมมันถึงไม่จบว่าก็แค่บอกกันอ่ะ มันไม่ใช่แค่บอกกันนะมันอาจจะแบบเขากำลังแบบ
อ่า
escape ความที่กลัวจะรู้สึกผิดหวังอยู่ก็ได้ เหมือนเราไปชอบใครคนนึงสมมติเนาะว่าแบบฉันไปบอกแบบ พี่หมิงหนูชอบพี่ แต่แบบเราก็ไม่ได้คาด
ไม่มีใคร
แฟนฉันเองฉันชอบเขามาก
<laughs>
ไม่เรา
ประกาศไว้ตรงนี้นะคะประกาศไว้ตรงนี้นะคะดิฉันนะคะชอบดีเจหมิงทัศพลมากๆค่ะสเปคเลยแต่ก็คือกรี๊ดเบาๆเนาะฟังวิทยุทุกวันเสาร์อาทิตย์แทน
เข้าใจ อืม อืม
<laughs>
แต่หลังจากที่แบบว่าเนี่ย EP นี้ออกอากาศไปเขารู้ทั้งประเทศจ้ะ
ไม่รู้หรอก
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคก็อันนั้นก็จะเป็นแบบซีนที่เบลชอบนะเออจริงๆอ่ะเราเข้าใจเพราะว่า มีคน เคยเขียนเรื่อง character อะไรอย่างเงี้ยในทวิตเตอร์นะของตัวดาวเหนือคือจริงๆดาวเหนือเนี่ยเขาเป็นคนที่ popular ไม่ได้ต่างจาก ตัวคาบคลื่นเลยนะแต่จะเป็นคนละ feeling กันก็คือว่าคือเขาจะมีความ perfect อะไรอย่างเงี้ยถ้าตามแบบในนิยายอะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องเดียวที่ทำให้เขาเสียความมั่นใจคือเรื่องของคาบคลื่นอย่างที่เบลพูดเลย
ไหม
อืม
ใช่
แบบคือการแสดงของน้องดังมันแบบมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเลย
ใช่ คือสังเกตไหมว่าแบบตอนที่เขาเปิดตัวเข้ามาในดาวเดือนน่ะทุกคนจะมองว่าเนี่ยคือตัวเก่งต้องได้แน่นอนเป็นคู่แข่งคนสำคัญของคาบคลื่นเพราะจริงๆแล้วดาวเหนือไม่ได้มีอะไรด้อยเลยนะแล้วก็เป็นคนที่แบบทุกคนแบบ
อืม
ตกหลุมรักได้ง่ายอ่ะเป็น feeling ประมาณนี้เลยคือใครอยู่รอบตัวก็รู้สึกตกหลุมรัก
จริง
เออ
จริงน่ารัก
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนั่นแหละมีความรู้สึกเดียวที่ทำให้เขาไม่มั่นใจคือเรื่องของคาบคลื่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริง
แล้วเอ็กซ์ล่ะชอบซีนไหน
ชอบซีนไหนเหรอก็เมื่อกี้แหละไอตอนมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่เมานั่นแหละแล้วที่แบบมูจูแล้วก็เฉลยซะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
อืมน่า
อืม
ดูแล้วมันแบบแบ๊วเกินเหตุอ่ะ
รักเนาะ จริงน่ารัก
เนาะน่ารักจัง
แต่มันน่ารักเนาะเออมันเป็นความเมาที่น่ารักอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
เนาะ เออ คือนึกสภาพแบบเราลองนึกสภาพนะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบบว่าสมัยเรียนแล้วก็เพื่อนเพื่อนเมากูไม่เห็นสภาพนี้สักคนหนึ่งหมาทุกคนเลย
เขี่ยตีนเขี่ย
ก็เหมือนที่ปายพูดไงว่าถ้าเป็นเพื่อนกูตีนเขี่ยจะอันนี้เรื่องจริงเขี่ยให้พ้นทางเราเดินไม่ได้อะเราเขี่ยอะไร
ใช่
แต่
เออ
จริง
นี่นะแต่ตอน
ก็มันเลย
แต่ตลกบทสตังค์ที่พูดที่ตื่นขึ้นมาพูดว่าโอ้ยยังไม่สางเลย ไปอาบน้ำดีกว่า
<laughs>
เราจะบอกว่าน้องๆนักแสดงร่วมอ่ะทำหน้าที่ตัวเองดีมากแล้วแบบว่ามันเป็นจังหวะโบ๊ะบ๊ะที่แบบพอดีอ่ะไม่เกินไม่ล้นแล้วแบบ
ใช่ <laughs>
มันตลกเออมันน่ารักมัน comedy ดีมันแบบ
จริง
เก่งอ่ะเก่ง
มันเล่นแบบ
คือ
เออ
เออ
จังหวะเลิกลัก
โอ้ ไม่เห็นนะไม่เห็น
ใช่ใช่ เออไม่เห็นนะไม่เห็นแล้วสังเกตได้ว่าเอ๊ะน้องชื่ออะไรนะคนเนี้ยในเรื่องอ่ะชื่อน้อง ชอนปะใช่ใช่ปะ
สตังค์ชื่อชอนครับ
ชื่อชอนเออชอนนี่จะอยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เลยที่สังเกตอ่ะเออชอนจะเป็นคนแบบเอ๊ะอะไรเงี้ยแต่ตอนสลับเตียงก็เป็นชอนนะมาเจอ แล้วก็แบบมานี่อีกตื่นมาก็เป็นคนมาเจอคือทุกอย่างเป็นชอนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีทุก
อืม
EP เลยนะเล่นแบบเล่นถึงเล่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะส่วนเรานะ
ไม่ทัน
อ่ะ
แต่ไม่ทันสังเกต เปเปอร์ก็คือหมอหายไปไหน ไม่งั้นจริงๆหมอน่าจะตื่นมาเห็นเหมือนกันนะถูกไหม
หมอไม่อยู่
หมอไม่อยู่หอนี้ปะอยู่หอนี้อุ้ยหมอ
หมอ หมอนอนหมอยังไม่ฟื้น
นี้
ยังไม่ฟื้น
หมอยังไม่ฟื้นอ๋อ
อยู่พื้น
หมอยังไม่ฟื้น
นอนนอนอยู่ที่พื้นยังไม่ตื่นเนี่ยอันเนี้ยชอนเป็นคนตื่นคนแรกคนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
เลิกลักหนึ่ง
ใช่ใช่ส่วนเรานะเราชอบซีนนี้เราชอบซีนความเจ้าเล่ห์ของคลื่นในรถ
คน
อืม
เออเราเห็นมิติหนึ่งของเขาที่แบบไม่ได้เป็นคนแค่นิ่งๆ cool ๆ keep รักษาฟอร์มแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนที่แบบว่าเจ้าแผนการเว้ยแล้วมีการวางแผนทุกสิ่งอย่างมาเสร็จสรรพแล้วตั้งแต่ไปรับเขาถึงที่คณะแล้วจะพาเขาไปเลือกนู่นนี่นั่นคือมันถูกวางแผนมาหมดแล้วแล้วแบบ เฮ้ยมันได้เห็นมุมเนี้ยเขาคิดมาแล้วมันได้เห็นมุมของความเจ้าเล่ห์ของเขาอะซึ่งอย่างที่เบลบอกอะ
คิดมาแล้ว จริง
เป็นอะไรก่อนจะอมยิ้มในหน้าอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นเวลาอยู่กับเขาใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้น
จริง จุงคือแบบ จุงคือแบบหน้ายิ้มอารมณ์เจาะอยู่ข้างในแบบ
เออจริง ใช
ใช่
่
ตลอดเวลาน่ารัก
แล้วเขาเหมือนเขารู้จักดาวเหนือ
เออ
ทุกทุกมุมเลยว่าดาวเหนือเป็นคนยังไง ถ้าทำแบบนี้ดาวเหนือจะ
อืม
react แบบนี้ คือทุกอย่างเหมือนคาบขึ้นรู้ทันหมดแล้วคาบขึ้นทำเว้ยแล้วดาวเหนือก็ตกหลุมเขาไปเรื่อยๆจนแบบไปอยู่นั่นไงไปบ้านเขาเลยเสร็จสรรพเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบเรารู้สึกว่าเอ้ยน้องดังแสดงเอ้ยน้องจุงแสดงดีอ่ะในความเจ้าเล่ห์นั้นเราก็นั่นแหละอารมณ์จ้อแบบที่เบลบอกเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเคมีคู่นี้ เออยิ่งดูพอมา
ดี
EP 1 2 3เออยิ่งสามยิ่งเห็นชัดว่าดีเออเหมือนที่เขาเขียนในทวิตเตอร์จริงๆด้วยว่าเคมีดี
จริงๆก็ชอบแหละ ไม่งั้นไม่ตกไปง่ายๆหรอก
ใช่
อืม
ถูกปะล่ะถ้าถามว่าคนหนึ่งชอบอีกคนหนึ่งไม่ชอบเนี่ย การกระชากไปไม่เลเวลนี้หรอกพอถึงเวลาแล้วก็ก็ไปก็ไป
อืม
ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกจ้ะ
ถูก
เราชอบความใช้แม่มาเป็นเครื่องมืออะในการ
จริง
พอแล้วไงแม่ขายเก่งหนึ่ง
บีบให้เขาไปอ่ะ เออ
ผมยาวมาก
เนาะ
<laughs> เออ
คนชอบทั้งหอเลย
ยืนยัน
ปรินเซส
จริงๆแล้วจังหวะเดินเข้ามาแล้วทุกคนมาลุมอ่ะคืออะไรก่อน
อื
<laughs> งงมาก
ม ก้าวมวย
อืม
ไม่แล้วตอนแรกเราก็คิดว่าไม่ทีแค่หยอกหยอกล้อเล่นๆอันนี้เอาจริงกับเขาด้วยกลายเป็นเอาจริง
เอาจริงเป็นจริงเป็นจังด้วยนะเอ่
ใช
อ
เออ
ผมยาวกองเท้าอ่ะบอกเลย
เพราะสอง EP
พูด
ไต้
ที่ผ่านมายังไม่เห็นความชัดเจนในการ
ตรงๆนะ
ถ
จีบเท่านีู้นะ
ก
จริง
ใช่ EP นี้คือ
อืม
ไต้ฝุ่นไปหมด
ลุมเลย ไปหมดเลย
อืม
อืม
ต้องแสดงความเสียใจกับพี่ปอนด้วยนะพี่ปอนไม่มาวันนี้ว่าไต้ฝุ่นได้หลงรัก ดาวเหนือไปเรียบร้อยแล้ว
ถูก
อืม
พี่ปอน
ต้อง
ใช่แล้ว
ปอนอดแล้วนะ
นะมีประเด็นใดๆอีกไหมจ๊ะ
เออ
คือฉันก็จะบอกว่าคือถ้าเป็นแบบถ้าฉันเป็นดาวเหนือคนฉันจะเลือกอะฉันจะเลือกไมทีเพราะฉันชอบพวิน
มีก็ประมาณนี้ อุ้ย
เท่านั้นเลย
อุ้ย
ฉันชอบ
อ๋อ ง่ายๆอย่างนี้เลย
มาแหวกมาแหวก
นี่คือการ recap หรือการขายของคะทานโทษ
ขายของ
เป็นการขายของค่ะ
ขายของเลยอย่างเงี้ยขายของ
อันนี้คือ tie in
tie-in tie-in วินน่า
อืม
ถ้าเป็นฉัน
รักวินน่ารักน่ารักแบบน่ารักเลย
อ่าละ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 
ไหนไหนพูดสิ
ละละ ละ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 
ฉันจะเลือกวินเมทวิน
อุ้ย อะไรวะ
อ๋อเพราะว่าเธอดู F4 ในฉากใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้
ถ้าเป็นฉันฉันจะเลือกวินนี่
น่ารัก
อุ้ย
ใช่ไม่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้
วอนนะคะ จริงวอนนะคะคือแบบ วินนี่หนูอยากให้แบบวินนี่ขึ้นเป็นพระเอกสักเรื่องนะคะ ผลักดันค่ะเดี๋ยวดิฉันกับปาราปายช่วยดันค่ะ
ยกมือไหว้พร้อมกันขอหนึ่งเรื่อง
จริงเราเห็นวินนี่มาตั้งแต่ปลาบนฟ้าเนาะแล้วแบบเรื่องนี้อีกคือแบบ
ถ้าสมมติว่าวินนี่เล่นเดี๋ยวเราก็จะต้องแบบว่ามาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องเพราะว่าเราชื่นชมน้อง
วินนี่คือน่ารัก จริง
อืม
เราจะช่วยดันน้องให้ไปสู่ฝั่งฝัน
ใช่ ใช่ใช่แต่เรื่องนี้น้องมีเสน่ห์มาก
ถูก
ธรรมชาติมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า ไม่เยอะอ่ะคือเล่นไม่ได้เยอะนะแต่แบบโอ้โหเรารู้สึกว่าเออเรา impact กับการแสดงของน้องนะชอบชอบ ใช่
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเนื่องจากว่าเนื้อเรื่องอะมันยังไม่เยอะมากไอ้เรื่องที่เขาปูมาเกี่ยวกับพี่ขั้วฟ้าอันนี้น่าสนใจ
อืม
ว่าพี่เขามีปมอะไรแล้วก็
ใช่
น่าจะนำไปสู่เรื่องราวอะไรอะไรเงี้ยความผิดหวังหรือเปล่าความรักหรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องรอติดตามต่อไป
อืม
แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เราอยากจะพูดคือเรื่องเพลงจ้า
อ๋อ
อืม
จริง
เพราะจุง
ตบมือ
เพลง
เพลง
เพลงน้อง
ดี
ดีเพลงดี
จุงเพราะมาก
จริง
จริงๆแล้วแบบ
ดีปล่อยยังอ่ะ
ทั้งสองเพลงเลย
ทั้งสองเพลงเลยนะคือแบบบอกเลยแล้ววันนี้ได้
เพลงน้องหลุยคือ
อืม
ใช่
ที่สุดคือเพลงน้องหลุยเขามาในจังหวะที่แบบ โรแมนติกอะเรารู้สึก
ใช่
อืม
เสียงจังหวะทุกอย่างคือแบบห
อืม
คือตอนที่เราฟังเพลงแรกที่น้องปล่อยเรื่องก่อนใช่ไหมเอ้ยเราก็รู้สึกว่าน้องคนนี้มีความสามารถแต่พอมาเป็นการร้องในเมโลดี้แบบเนี้ยแล้วมีการใช้เสียงที่มันเป็นเสียงเขาแบบมีเสน่ห์แบบมีเสน่ห์
ลุยหนูแบบ impact ไหม impact มาก อืม
ใช่
มากเลยแล้วเพราะมาก
เหนื่อยมาก
ซึ่งตอนแรกเราอ่ะสารภาพเลยคือคุณนิวอ่ะเขาจะชอบให้คุณบอยสมภพร้องเพลง แล้วเราก็ไปฟังสัมภาษณ์นั่นแหละเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเหมือนมีการวางตัวไว้แล้วแหละเพราะว่า
อืม
พอจะรู้เนาะว่ามีอาการป่วยของคุณบอยสมภพใช่ไหมแล้วก็ เนื่องจากพอมาร้องไม่ได้ปุ๊บอ่ะ เขาพูดว่าจะมีใครมาร้องเพลงนี้ได้คือเขาคิดไม่ออกจริงแต่พอมาเป็นน้องหลุยร้องอ่ะ โหมันกลายเป็นแบบตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วน้องแบบโชว์ power พลังเสียงรวมไปถึงวิธีการร้องที่แบบจับใจอ่ะแล้วเราก็เชื่อเลยว่าโอ้เพลงนี้จะต้องแบบถูกอกถูกใจแล้วก็
อืม
หลายๆคนจะต้องมีไว้ในมือถือเอาจริง
จริงจริง
จริง
ๆเราละคนหนึ่ง
พูดในฐานะแบบหลืบการเป็นชาวอัลฟานะคะ
จ้ะ
ก็ น้องหลุยมามีแบบรอแบบวันหนึ่งหนูขึ้น Impact นะลูก รอจริง เราเห็นเขาตั้งแต่แบบ
ลูกเธอเยอะเหลือเกิน
ไม่ใช่คือเราเห็นหลุยจากตั้งแต่ปลาบนฟ้าเราเคยทวิตไว้นานแล้วตอนที่เราดูปลาบนฟ้าเรารู้สึกว่าตัวละครมีนน่ารักจังเพลงที่ร้องเพลงข้างๆดี
อืม
แล้วมาตกโดนตกหนักๆก็คือตอน Safe House อีกรอบแล้วก็ด้วยเพลง ทุกอย่างของความเป็นหลุยมันคือแบบ
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์แล้วรอวันหนึ่งที่แบบ
คือนอกจากการแบบว่าการร้องเพลงนะแล้วก็การแสดงของน้องนะสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเราชื่นชมน้องคือเรื่องการเต้นเว้ยเราเพิ่งไปเห็นลายเต้นน้องมา น้องเต้นดี น้องเต้นเก่งมากอ่ะเต้นดีมากเลยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโหเด็กคนนี้ครบจังเลยอ่ะเฮ้ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาจะไปเป็นซูเปอร์สตาร์เราไม่แปลกใจนะเพราะว่าความสามารถมัน
จริง
support ตัวเขาเองอะไรเงี้ย
จริง
ชื่นชมจริง
ใช่
เลิศ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เป็นไงเห็นทั้งหมดแล้วเพราะว่าอของ EP นี้เนาะเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็อมยิ้มนะ
เนาะ อยากดูแล้วว่า EP ต่อไปอ่ะ
ใช่ไหม
ในดู EP 4แล้วแต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือมันมีแค่8 EP เนาะ
ใช
เพราะงั้นเหลืออีก่แค่ 5 EP ก็จบ
สั้นสั้น
สั้นมาก
สั้นด้วย
ถูก
จะครึ่งแล้วเนี่ย
ความที่มันเป็นซีรีส์2ตัว
สองเรื่อง
ต่อกัน16 EP ใช่
อืม
ถูกแล้วก็เราจะบอกแฟนช่องนะครับว่าเราอ่ะไม่ได้ดูตัวอย่างตอนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทราบจริงๆว่าเฮ้ยเรื่อง
ใช่
ไปยังไง
ราวมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ยเราก็รอไปดู EP 4พร้อมกันเลย
ใช่
เนาะ
อยากรู้แล้วว่า EP 4เนี่ยขึ้นจากสระน้ำขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง
ก็เปียกสิ
จ้ะเปียกถูก
อาบน้ำเหรอต้องอาบน้ำไหมอ๋อไม่เหรอ
อุ้ย
ไปรอลุ้นกัน
โอเค
ได้รอลุ้นกัน
ใช่รอรุนกันเพราะฉะนั้น
โอเค
โอเค
วันนี้พวกเราทั้ง5คนเนาะ
จ้า
ขอจบการ recap แล้วแต่ดาว EP ที่3แต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามพวกเรากันด้วยนะครับในทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น
โอเค
Twitter IG TikTok Facebook มีอะไรนะ YouTube Channel แล้วก็ Clubhouse นะจ๊ะ
ได้ ใช่จ้ะ
แล้วยังไงก็ตามติดพวกเรา ไปในทุกๆคลิปเลยสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง5คนขอลาไปก่อนจะลาตัว ขอลาตัวลาไปก่อน <laughs> ไปสวัสดีทุกคนกันเถอะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
บ๊ายบายนะครับ
ับ
ครับบ๊ายบา
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ย
<laughs> บ๊ายบาย